สวัสดีครับนักเรียนชั้นม .หก ปีที่ หก ทุกคนนะครับ วันนี้วิชาสุขศึกษานะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ นะครับ สิ่งแวดล้อมกับสุขภาพนะครับ เรื่องพฤติกรรมสุขภาพที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะครับเป็นยังไงนั้นไปเลยไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ดูเลยครับพฤติกรรมที่แสดงความรับผิดชอบต่อสุขภาพของคนในโรงเรียนเป็นยังไงนักเรียนครับ ก็คือโรงเรียนเนี่ยเป็นสถานที่เราทำไมครับเรียนหนังสือ และทำกิจกรรมต่างๆ การมีพฤติกรรมสุขภาพที่ถูกต้อง และดูแลสิ่งแวดล้อมโรงเรียนนั้นให้สะอาดน่าอยู่สามารถปฏิบัติได้ ดังนี้นะครับนักเรียนครับดูเลยครับหนึ่งทำไมครับ ช่วยกันเก็บกวาดขยะ จนทำให้โรงเรียนสะอาดน่าอยู่นะครับ ไม่มีสิ่งสกปรกเวลาเรามาเรียนมันก็บรรยากาศในการเรียนก็จะยิ่งมีความสุขไปด้วยนะครับ ดูนะครับหนึ่งดูแลสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้น่าอยู่น่าเรียน เช่น ไม่ขีดเขียน ข้อความบนกำแพงโรงเรียน ผนังห้องเรียนหรือบนโต๊ะนักเรียนนั่นเองนะครับ สังเกตว่าโต๊ะนักเรียนเนี่ยถ้าโต๊ะไหนที่สะอาดแสดงว่านักเรียนคนนั้นมีจิตสำนึกนะครับ ฉะนั้นโต๊ะไหนที่ขีดเขียนหรือทำสิ่งสกปรกไว้ นั้นเราก็ต้องทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าโต๊ะเรียนนั้นเราดูแลให้ดีก็เปรียบเสมือนพ่อแม่เรานะครับ นั่งอยู่ร่วมกันเรียนหนังสือด้วยกันนะครับ ถ้าตรงไหนสะอาดสะอาดเวลาเรียนเราก็มีความสุขไปด้วยนะครับสองช่วยกันประหยัดการใช้น้ำและไฟฟ้าในโรงเรียนเนี่ยก็ช่วยกันนะครับ บางคนเนี่ยเป็นเวรก็ไม่ช่วยกันทำความสะอาดอย่างเงี้ยหรือเวลาออกไปนอกห้องเราไม่ใช้ไฟฟ้าแล้วเราก็ปิดไฟปิดพัดลมให้เรียบร้อยก่อนลงมาอย่างนี้ ก็จะเป็นการช่วยกันประหยัดนะครับไฟ หรือบางคนใช้น้ำอยู่ บางคนปิดไม่ปิดน้ำเปิดน้ำทิ้งไว้อย่างนี้หนึ่งหยดสองหยดนั่นก็เป็นการประหยัดนะครับนักเรียนครับ ฉะนั้นก็ต้องช่วยกันนิดนึงนะครับสามทิ้งขยะลงในถังขยะหรือที่โรงเรียนจัดไว้ ช่วยกันเก็บขยะในโรงเรียนให้ดีนะครับนักเรียนครับ ถ้านักเรียนช่วยกันแยกขยะในโรงเรียนนะครับอย่างเช่นขวดหรือกระดาษอย่างเงี้ยเราก็พยายามแยกนะครับ ถ้าแยกได้แล้วเราสามารถที่จะนำขยะ รีไซเคิลพวกนี้ นำไป ขายแล้วก็เป็นเงินก็ได้นะครับโรงเรียนไม่จำเป็นก็อยู่โรงเรียนครับในบ้านก็สามารถทำได้นะครับ ข้อสี่นะครับ ช่วยการปลูกต้นไม้และดูแลรักษาต้นไม้บริเวณโรงเรียนนะครับ ห้า การจัดกิจกรรมในโรงเรียนควรใช้วัสดุ ที่ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเช่น ไม่ใช้โฟมหรือพลาสติก ควรใช้วัสดุธรรมชาติในท้องถิ่นเช่นใบไม้ใบตอง ดอกไม้สดอย่างนี้อย่างเช่นวันลอยกระทงที่ผ่านมาเราก็ ปฏิบัติได้ดีมากนะครับก็นำต้นกล้วยที่ สามารถ ละลายในน้ำได้ดีนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่ดีที่นักเรียน ได้นำมานะครับ หก ช่วยการจัดทำป้ายรณรงค์การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม นะครับในโรงเรียนเพื่อให้ ข้อมูลและเตือนใจผู้พบเห็น ให้ช่วยการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างนี้ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ช่วยเตือนภัยต่างๆให้ตนเองและ คนที่อยู่รอบข้างเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับก็ให้นักเรียนสรุป ลงในสมุด แล้ว ก็ถ่ายภาพนะครับ จากนั้นก็ส่งลงมาที่กลุ่มออนไลน์ป .หก นะครับ สำหรับคลิปนี้ครูขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ